เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Big Paintball นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวปืนหนึ่งนะครับ ที่เป็นปืนใหม่ ก็คือปืนนี้เลยนะครับ ชื่อว่า Paintbrush Gun นะครับ เป็นปืนฟรีนะครับ ที่ได้เพราะว่ามีคนกดไลค์เกมครบ 1.3 ล้านคนนะครับ ทางเกมก็เลยแจกฟรี ซึ่งเป็นปืนที่เป็น Limited Time ด้วยนะครับ ห้ามพลาดเลยอย่างยิ่งโอเคครับ วิธีการรับก็คือ พอเห็นเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็ให้กดไปคำว่า Redeem นะครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็จะมีปุ่มให้โอเคนะครับ อันนี้ผมกดไปแล้ว พอโอเคปุ๊บ ก็จะได้ปืนนี้มาเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบประสิทธิภาพของปืนนี้กันในเกมเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาทดสอบประสิทธิภาพกับเพื่อนผมนะครับ ชื่อว่าอะไรครับแนะนำตัวเลย
ครับผม ก็ ชื่อ
โอเคครับ เรามาลองดูกันว่าความรัวของปืนนี้คือได้แค่ไหนกันนะครับ
ตัวฆ่าตลอดเลย
ครับ เกมนี้ต้องดูตอนทุกทิศทางเวลายิงออกมาก็จะมีเอฟเฟกต์สีๆนะครับ ตัวคนที่ตายมันก็จะเป็นสีๆโอเคแล้วก็ความรัวนี่ถือว่าดีมากนะครับปืนถือว่ารัวโอ้ผมฆ่าคุณขอโทษ
ผมยังไม่ได้นี่เลย ไม่ได้ทำอะไรคุณตาย
โทษ
ถ้าผมไปตักคนผมอะตาย
โอ้ผมตายความรัวของปืนนะครับ ก็ถือว่าดีมาก ส่วนแบบความการไหลย้อยของกระสุนถือว่าน้อย เป็นปืนฟรีที่ดีมากนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สวยด้วยครับเนี่ย เห็นไหม เวลาตายจะเป็นสีแบบนี้เลย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวปืนนะครับ ปืนใหม่ ปืนฟรีในเกม Big Paintball นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็ชอบกันหรือเปล่านะครับ คอนเทนต์แนวนี้ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงจะต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน